สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆบรรยากาศดีๆครับพี่น้องมื้อนี้ผมอยู่บ้าน อ่างอุดมครับอ่างอุดมตำบลอ่างศิลาอำเภอพิบูลมังสาหารครับ สวนนี้ผมเคยรีวิวให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับ อยู่ติดกับทุ่งนาแต่ว่าผมสิมาเบิ่งปัญหาว่าเป็นหยังบักม่วงคือบ่ดกปีนี้ครับพี่น้อง อันนี้คือบัก
ส้มโอตินี่
อ๋อส้มโอบ่ ส้มโอนี่คือน้อยๆแท้
เอามันฮอตแต่เป็นนี่
ฮะ
มันฮอตแต่เป็น
โอ้คันมันเป็นได้แล้วคันมันยังไงสุดนั่นแล้วมันสุดเท่าไหร่ครับ
โอ้ยมันใหญ่คือซ้อกันนะครับโอน
พันธุ์หยังครับ
บ่ทันฮู้จักว่าพันธุ์หยัง
โอ้ยเอามาปลูกกับบ่จักพันธุ์พี่น้องเลยบัดนี้ <laughs> ปะ
แต่ว่า
อัน
สีส้มมันน่ะ
สีส้มบ่ ไปเบิ่งบักนาวกันเนาะบักนาวธรรมดามันสิดกกว่านี้เห็นบ่คือจังได
แม่นอยู่ต้นมัน
สวัสดีลูก
สวัสดีครับ
นี่ลูกหลานครับ อันนี้หลานสาวนั่นหลานเขยดอก อัน บักนาวนี่เฮามีจักต้นครับ
ม่วงหน้า3-4ต้นเท่านั้นบ่หลายดอก
บ่
แต่ว่ามันแก่แล้วนี่มันด้วยน้อย
อันสุดนั้นผมมาบ่มันสิบ่ค่อยดกเด้ครับ แม่นบ่เขาเจ้ามาซื้อคือจังได
ๆแม่นอยู่เขามาขอ บ่ได้ซื้อดอก
ฮะ
เอามาขอไปกินนี่
บ่อยู่นี่บ่เคยขายซั่นบ่
บ่มันบ่หลาย
โอ้ยผู้ใดขอก็ได้พี่น้องเอ้ยมาใจดีให้เด้อ <laughs> มาลูกมา ผมสิพาไปเบิ่งหมกม่วง <coughs> เบิ่งหมกม่วงไปเก็บเอาพร้อมกับพี่น้องเพิ่นว่าสิเอาไปฝากผมว่าซั่นว่า แล้วบัดนี้ปัญหามันเกิดจากหยังครับบักม่วงมันคือบ่ดกคือจังปิดซะซุปีครับ
มันเป็นน้ำเอา ปีน้ำเดือนมันบางปีมันก็บ่ค่อยเป็น
แม่นบ่
มันสิเปลี่ยนยอดใหม่จังซั่นนะ
ปีนี้มันอยากเป็นลาบ่คือจังได
มันเป็น โอ้ยมันหลายรุ่นมันเป็นนี่
โอ้
มันสิบ่เป็นรุ่นเดียวนะมันก็เป็นดอกก็มีแต่ว่ามันเป็นน้ำอากาศดอก
ที่ ครับอันนี้ก็คือนี่ครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นเฮ็ดหน้าแล้งหน้าแถวนี้เพิ่นเอิ้นว่าหน้าแล้งแต่ว่าสารคามบ้านผมเอิ้นว่าหน้าปังครับ ครับก็อันเดียวกันนั่นแหละครับอันนี้ใส่ข้าวพันธุ์อิหยังครับพ่อลุง
ใช้เขา15เขา
ข้าวเจ้า15โอ้ อิหยังนี่
ห่วยอันพักน้ำนี่แหละ
ใส่ผักน้ำ
นี่ กำลัง
โอ้
ถอดยอดดีล่ะ
ให้ว่าช่วงนี้กำลังดกบ่คือจังได
กำลังออกหลายแล้วพักน้ำนี่ช่วงนี้
ช่วงนี้ แต่ว่าอาศัยอิหยังครับนี่ มันจัง
มันซุ่มมันเย็นมันก็ออก
แสดงว่าต้องอยู่กับน้ำ
ครับ
ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังบ่ครับ
บ่
ธรรมชาติเลยบ่
ธรรมชาติเลย
ผักน้ำโอ้ผักน้ำนี่ที่แรกเอามาปล่อยลงมาปลูกแบบไรครับ
เอามาปงไว้ซื่อๆนี่มันก็แพร่ไปมันก็ล่ามไป
ปงไว้ซื่อนี่
ครับ ปลูกง่าย ผักกันนี่
บ่แม่นธรรมดาเลยครับแต่ว่าอันนี้เขาขายกับบ่แม่นกันถือๆเด้เนาะขายให้กันกินเนาะในตลาดเนาะ
โว้ยน้ำนี่เขาขายเนี่ยโอ้ย
ครับผม
เอาอยู่บ่
ฮะ
มันกำลังสิถอดยอดหลายนี่
เฮากินวิธีใดไม่ได้กินได้
โอ้ยลวกกินนี่แล้ว
ลวกบ่
ครับ
จักแล้วว่ามันกินดิบไหม
กินดิบก็ได้ผู้มาก
<laughs> วันเชื่อดึงขึ้นมากัดพวดๆเลยบ่แม่นบ่
<coughs> ยอดใหญ่ๆกำลังขึ้นมานี่แม่นเบิดรองั้นแท้นี่มันล่ามไปนี่
แม่นหมดบ่ครับนี่ จักแล้ว ครับหนามนะครับ <coughs> แสดงว่าปีนี้มันหลงฤดู
ครับ
แม่นบ่ครับ
ครับครับ
เกิดจากการหลงฤดูของหมกม่วงครับพี่น้องถ้าสุปีที่ผม กลับขึ้นย้อนไปเบิ่งก็ได้เด้อครับพี่น้องเด้อ กลับย้อนกลับขึ้นไปเบิ่งก็ได้ที่ผมถ่ายห้วย3 ปีเนาะ
ครับ
3 คลิป 4 คลิปที่ผมถ่ายนี่ครับพี่น้อง อันนี้หลงฤดู
บางที่มันอาจจะ เป็นให้ท่านคน
มันสิบ่ได้กินฮอดปีใหม่พุ่นบ่นี่
<laughs> ครับมันเป็นไปเรื่อยๆเนี่ย
โอ้ยเนาะบักม่วงอีหยังว่าคือสะดิ่งให้แท้ <laughs> ครับ หน้าอยู่หม้องนี้จักไร่ครับ
หน้าอยู่นี่มันที่เก่าไร
เก้าไร่แต่ว่าคันเฮาสิปล่อยน้ำออกก็คือได้เกี่ยวเล่นบ่
ครับคันอัน
จะให้มันซุ่ม
ละน้ำออกนี่คือเหลืองโหลด
อ๋อให้มันซุ่มซะก่อนเนาะเอาต้องเบิ่งเม็ดเขาซะก่อนเนาะ
ครับครับ ครับ
โอ้ ครับ
นี่บักม่วง
อันนี้บักม่วงหยังครับนี่
บักม่วงแก้วเฮานี่ล่ะ
บักม่วงแก้ว
แต่ว่ามันเป็นบักม่วงพันธุ์เกษตรของเขานี่
โอ
มันสิเป็น
้
ตลอดคือกันนี่
เป็นตลอด
ครับ
อันซุ่มเป็นหัวก็เป็นดอกก็มีครับพี่น้องพุ่นล่ะ
เพราะเขาเป็นหลอกก็มี
พุ่นล่ะ โอ้ย
เริ่มสุกก็มี มันสิเป็นไปเรื่อยๆ
มันเป็นน้ำข้นเด้ผมว่า คนก็เป็นบ้าบักม่วงก็เป็นบ้าไปน้ำข้นไปเรื่อยๆ <laughs> มันเลียนแบบคนครับพี่น้อง <laughs> คนซุมื้อนี้ก็บ่จักว่าแนวใด ถ้ามันเกิดปัญหาจังซี่แล้วมันสิตายบ่ครับคือจังได
บ่ตาย
ยืนต้นคือเก่า
ครับ
มันสิมีปัญหาเฉพาะช่วง แต่ละปีว่าเถาะ
ครับมันสิเป็นบางปี
แต่ว่าอันนี้เราปลูกได้จักปีแล้วครับ
ว่าปลูกมาแต่ ปี37 38
ห่วย
มันจักปีละมานี่
มันสิเข้า30 ปีแล้วเด้ครับ
ครับ
28 ปีแล้วครับ
แต่ว่าลอกอื่นนั่นเขาสิทำลายถิ่มเบิดเขาเฮ็ดให้หน้าอันนี้ผมบ่มีเงินแล้วผมก็เลยป่าธรรมชาติเลย
ก็เลยเป็นผลดีบางปี
ครับ
ครับบางปีก็เป็นผลดีสำหรับเฮาเพราะว่า เฮาก็ขายเนี่ยเว้าความจริงแล้วครับก็ขายนำพร้อมเพราะว่าเขาเจ้าสนใจคันมันดกแต่ละปีเนาะ
ครับ
แล้วบางปีก็บ่ได้ผลก็บ่เป็นหยัง
ครับ
มันอยู่ในสวนในไร่เฮาบ่ได้เช่าผู้ใดปลูก
ให้แต่พี่แต่น้องมาเล่นน้ำบางทีเขาก็มา
เฮาบ่ได้เช่าที่ผู้ใดปลูก
ครับ
แม่นบ่ครับ
ครับ พอได้กิน
พอได้กินพอได้อยากได้กินนี่แหละครับปันพี่ปันน้อง
พี่น้องมาทั้งพี่กะ เก็บเอา
ครับอันนี้ก็คือวิถี ของอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง
อันนี้
พื้นบ้านอีหลีครับบ่ซื้อบ่ขายซ้ำสิเอาไปกินวังสามถุงปุ๋ยนี่ให้ฟรี <laughs> โอ้อันนี้บางขุนศรี หมายความว่าไงครับพันธุ์บางขุนศรีมันสิเป็นบักม่วงมันหรือเป็นบักม่วง สำหรับกินหน่วยสุกครับ
มันที่ ตอนน้อยๆเนี่ยมันสิเปรี้ยว แต่ว่า แก่มาสุกหวาน
หวานครับคันบักม่วงจักหน่อยอันส้มนี่
ครับ
คันเฒ่ามาแก่มาหวานตะนาย
ครับครับ
ครับพี่น้องคันมันสุกแล้วเนาะ
ครับ
โอ้แต่ว่าถ้าบักม่วงมันเด้
บักม่วงมันนี่กินบ่ได้บัดมันสุก มันไอมันหวานแห้ง
ครับผมมันหวานโพด
ครับ
ครับพี่น้องไป อยู่นี่มันจากต้นครับผมถามเนี่ย
ห่วย
ทั้งหมดครับที่เฮาปลูกเฮานับไว้บ่
มันที่50ต้นนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ
นี่เฉพาะในอันหน้าเฮาเนี่ย
ครับครับ
โอ้ระยะห่างก็ไกลเติบอยู่ครับพุ่นละครับแต่ว่าคันฮอดนั้นยามนั้นเฮาก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังธรรมชาติเลยปล่อยธรรมชาติเอาถ้ามึงสิเป็นบ่เป็นบ่ซะ
บ่ ปล่อยธรรมชาติเลย
มึงเป็นบักฮวงให้กูแล้วว่าติ <laughs>
ครับ
อันนี้เฮาใส่ปุ๋ยจักเทื่อล่ะครับ
ปุ๋ยบ่ได้ใส่
เป็นหยัง
บ่มีเงินซื้อปุ๋ย
ฟังบ่ครับเพื่อฟังเอาอันนี้คือความจริง
ปล่อยธรรมชาติเลย
น้ำก็บ่อึด
ครับ
พันธุ์เขาได้ซื้อบ่ครับ
พันเขาซื้อเขา2 สอบสอบละ500
บัดนี้เฮาอยากได้ผลผลิตหลายๆพันธุ์นี่คือว่า ต้องใส่ปุ๋ย
ครับ
อย่างน้อยต้อง1ครั้ง ถ้าใส่2เที่ยหั้งได้หลายครับ
ครับ
แม่นบ่ครับ
ธรรมดามันต้องใส่ปุ๋ย หมากช่วง
ครับช่วงนี้ต้องใส่ปุ๋ยมาก
แต่ว่ามันคือว่าน่ะปุ๋ยก็แพงก็บ่มีเงินซื้อ
ครับครับอ๋อ
ปล่อยธรรมชาติเรานี่
ครับผมอันนี้คือความจริงครับเบิ่งครับแต่สุปีโอ้นต้นจะว่าได้ตัดงาถิ่มเลยครับมันสิพางาอันหัก ปีนี้มันเป็นหยังบุครับ เกิดจากหยังบุ
เกิดจากบ่ได้ใส่ปุ๋ยประจักษ์
บ่แหละครับเป็นทุกหม่องครับเป็นทุกหม่อง
2 หน่วย
เป็นทุกหม่อง <coughs> แต่ว่าก็ถือว่ามันถ้ามันซุ่มจังมาเบิ่งใหม่เนาะนี่ไหมครับ
ครับครับ
มันก็สิพอได้ยืนบ่ครับ
ครับ
พอได้กินอยู่ดอกพอได้อยากอยู่ดอกครับ ครับก็สิมีต้นนี้เนาะพ่อลุงเนาะ
ครับ
มีต้นนี้ไข่แน่ก็มูลบ่ อันนี้บักม่วงนี่ครับนี่
อันนี้อัน บางกุชีนี่ล่ะ
โอ้บางคุณสีก็
มัน
โอ
เพิ่งเป็นต้นนี่
้หัวก็เป็น
ครับปลูกมาแต่พูนล่ะมันฮอดแต่เริ่มมาเป็น
โอ้เริ่มเป็นหน่วย
ครั้งแรกนี่
มันก็เป็นศาสตร์
จักมันเป็นหยังบ่ปลูกพร้อมกันไหน
เฮาก็บ่ได้ศึกษาเรื่องนี้เนาะ
ครับ
แต่ก็แต่ซุปีก็ แต่ว่าข้างล่างพุ่นครับพี่น้องเบิ่งเอาครับ50ต้น ดกตะนาย
ครับ
ปีนี้มีต้นนี้ต้นเดียวครับพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากได้ก็มาหาเอาไปกินว่าบ่แพงหรอกครับ
นี่มันพึ่งเขาจะเป็นมันเป็นจังไหนคู่ปีมันบ่เป็นนะ
มัน
คือบ่ได้ตัดแต่งกิ่งมันกับประจักษ์
หน่วยคืองามแท้
นี่มันบ่ทันเต็มที่ปานใดเด้
ครับ โอ้คันเต็มที่หน่วยมันสิ
หัวแน่ใหญ่กว่านี้
3หน่วยโล
ครับ
อย่างต่ำได้อยู่เนาะครับ
ครับครับ
ใช้ซื้อไว้ก่อนครับ พุ่นครับ แต่ว่า คันรุ่นซ้ำนี่สมบ่
ชม
พอดีบ่
ซ้ำนี่แต่ว่าแกก็นี่แม่จังน้อยมันสิมัน
มันเข้าแกนไปนี่
ยังบ่ทันได้เข้า
มันสิเป็นอัน <coughs> ได้จักเดือนนะครับซ้ำนี่
ห่วย
พอเดือนไป2เดือนไป
ได้อยู่วาง2 เดือนนี่นะ
แล้วบัดนี้จักเดือนครับธรรมชาติของหมกม่วงแล้วมันสิเข้าแกนไหม
ห่วย หัวมัน3 เดือนนี่มันก็สุกกันแล้ว
บ่
ครับ
3 เดือนสุกแล้ว
อ่า
โอ้อีกจักหน่อยก็สุกแต่กันวางซั่น
ครับครับ
ไปเฮาจะปิดมันจงไว้สิกินไว้สุกกันวางซั่น ครับ อันนี้คืออยู่ตามธรรมชาติอีหลีครับพี่น้องอยู่แบบธรรมชาติอีหลีคือว่า อยู่ตามที่ของเจ้าของบ่ได้เช่าที่ผู้อื่นอยู่แล้วก็นี่มีเฮาก็กินนั่นมีความพอเพียงก็พอแล้วครับ มีความสุข กับการ พอเพียงครับพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าบ่จนเลยนะครับพี่น้อง ถือว่าบ่จนแล้วครับ
อยากเอามาจอย
โอ้อันซุมนี้เกิดแต่ก่อนก็สุกครับพี่น้อง
เอามาตอนมัน
สุกหน่วยสุกแล้วก็มี ปีนี้มีปัญหาจังหน่อยนะครับบ่ว่าจะอยู่หม้องใดเนาะ
ครับ
อันเกิดแต่ก่อนก็เกิดอันสุกแล้วก็มีอันหัวก็เป็นก็มีอันถ้าว่าท่านได้เป็นดอกก็มีครับพี่น้องโอ้ยจะว่าแนวใดดอก
เออ
ผักน้ำก็มีผักน้ำนี่ ผักน้ำมีทุกปีบ่เกิดตลอด
ครับ ตลอด ปิดดูแห้งเป็นดู
ครับพี่น้อง โอ้ฮะ
คันเฮาเก็บดูนี่แห้งออกดู
โอ้ยเก็บดวงออกอยู่
ภาคน้ำนี่ ครับ จังว่าเฮาบ่เก็บบ่หยังมันก็แก่
มันเป็นผักมันเป็นผักเนาะ
ครับ
ถ้าเฮาเก็บดูเฮาบิดดูออกดูเอาดูเก็บดูแสดงแตกออกมา
ครับ
แตกยอด หน้าแปลงนี่เด้อครับ มีทุกอย่างครับพี่น้อง มีบักม่วงมี มักมี่มี มักไอ้นาวแล้วก็มีทุกอย่างแหละครับของอยู่ของกิน ในชีวิตประจำวันของเฮาครับมีทุกอย่างแสดงให้ว่าบ่ได้ซื้อเพิ่นครับซื้อเป็นบางอย่างครับอันนี้คือประหยัดไปในตัวแล้วก็เฮาก็ เอาครับ พ่อลุงครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ
ครับ
บอกพี่น้องเฮาเบิ่งกันดู มีหยังสิฝากพี่น้องเฮาบ่
บ่มีหยังแล้ว มีแต่บักม่วง
มีแต่บักม่วง
ครับ คันมาเอาไปกินแน่
กับคันผู้ใดนั่นก็อันขอปุ๋ยจัก 4-5 ถุงเด้อ ว่าไหม
กันมีก็เอา ซอยปุ๋ยซอยหยังก็ได้
<laughs> ขอบคุณหลายเด้อครับพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณหลายๆ ลูก ขอบคุณมากครับ